สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูตลาดหุ้นกันนะครับ เมื่อวานก็ลงมาแรงพอสมควรนะ เมื่อวานก็ลงมาแรงพอสมควรนะครับ ก็เป็นไปตามที่เราได้เตือนกันไว้นะครับว่าอ่ะมาดูที่กราฟนะครับ อืม เห็นไหม เราเตือนกันนานมากแล้วนะครับว่าเซ็ตเขายังเป็นขาลงนะครับ ก็คือถ้าหลุดแนว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นี่ลงยาวนะ หลุดแนว หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ นี่ลงยาวนะครับ <coughs> ส่วนแนวต้านของเซ็ตนะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ โดยประมาณนะครับ สำหรับใครที่จะรอซื้อหุ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน time frame ใหญ่ๆกันก่อน <coughs> เห็นไหมใน time frame ใหญ่ๆเนี่ย week นะครับ week ถ้าหลุดตรงนี้นะครับ มันจะมีแนวรับอีกทีคือตรงนี้เลยนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ แต่ว่า อ่า มันเป็นไฮเกนาชิเนาะ ขอดูก่อน เนี่ย ตรงนี้ แถวๆนี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เนี่ย โซนเนี้ยเป็นโซนที่โอเคแหละว่ามันเป็นแนวรับได้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมโอ้มีเยอะเกินนะ ไม่เป็นไร ก็นะครับ ถ้าจะซื้อหุ้นนะครับ มีสองช่วงนะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นี่คือช่วงแรก ช่วงที่สองคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ สองช่วงนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่แนะนำให้เก็บสะสมหุ้นนะครับ ยังไม่แนะนำให้เก็บสะสมหุ้นนะ เดี๋ยวผมลองวัดฟิบโบดูซิว่า จุดที่น่าเก็บคือตรงไหนครับ ก็โซนนี้ครับ โซนแรกก็เนี่ยแหละ บริเวณ อ่า หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ โซนนี้ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็โซนที่เราได้วิเคราะห์กันไปนะครับ คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ อืม โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย จากกราฟเนี่ยยังไม่ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะไปเก็บหุ้นนะ นะครับ ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราจะไปเก็บหุ้นนะครับ ดังนั้นก็เตือนกันอีกครั้งอีกนะครับ <laughs> เตือนกันอีกครั้ง เตือนกันอีกรอบนะครับว่าอย่าเพิ่งเก็บเน้อหุ้น ใจเย็นเย็นเน้อนะครับ เดี๋ยวผมลบเส้นที่มันเยอะเกินไปก่อน วันนี้ต้องลบออกละ โอเคก็ประมาณนี้เนาะจะได้คินคินตาหน่อยนะครับ โอเคคราวนี้ มาดู หุ้นที่ เอ่อ คนซื้อขายเยอะกันนะครับมาดูที่ KBank นะ อ่า KBank ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านแบบนี้ก็ย่อนะย่อลงมาที่แนวรับ ที่เราคาดหวังไว้นะครับก็คือ ตรงนี้นะหนึ่ง ร้อยสามสิบเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบ ก็พอดีเป๊ะๆเลยนะ เราก็ ยังต้องรอก่อนนะครับยังต้องรอก่อนเพราะว่า ตัว แท่งราคายังไม่กลับตัวนะครับยังไม่เป็นสีเขียวนะ ถัดมา อี เอ นะครับ อี เอ อย่างที่เราได้บอกไปนะครับว่าเขาเปลี่ยนแนวโน้มเป็นแนวโน้มขาลงแล้วนะครับ เป็นแนวโน้มขาลงแล้วนะถ้าจะรอ รอดูที่ สิบแปดบาทแปดสิบ นะ ประมาณนี้นะครับ พี ที ที เป็นไงบ้าง พี ที ที ก็เป็นแนวโน้มขาขึ้น ขาขึ้นหัวนะครับ <laughs> ขาขึ้นหัวนะอ่ะตอนนี้ก็คือลงมาที่แนวรับสำคัญ นะครับที่ สามสิบสองบาทห้าสิบ สามสิบสามบาทเนี่ย ต้องดูนะครับว่ารับอยู่หรือเปล่าถ้ารับไม่อยู่รอที่ สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า สามสิบเอ็ดบาทห้าสิบ นะครับ บี บี แอล ยังลงได้อีกนะ ถ้าจะรอรอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ บี บี แอล BDMS ลงมาที่แนวรับสำคัญนะครับ ถ้ารับไม่อยู่รอดูที่ ยี่สิบห้า บาทนะ เอ โอ ที เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ ถ้าจะเทรด sideway ให้มีโอกาสชนะรอที่ หกสิบสองบาทห้าสิบ หกสิบสามบาท ยี่สิบห้า โซนข้างล่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าหลุดก็รอที่ตรงนี้เลย ห้าสิบแปดบาท ห้าสิบเก้าบาทนะ Delta sideway นะครับ ไม่ต้องเทรด SCB อ่ะ เดี๋ยวผม เปลี่ยน ตรงนี้นะครับ SCB นะครับ รอดูที่ หนึ่งร้อยหนึ่งบาท หนึ่งร้อยสามบาทนะครับ CPALL เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ sideway up นะ เห็นไหม แบบนี้ ก็รอดูนะครับ ใครจะเข้าเสี่ยง bet ก็ได้นะครับ แต่ ต้องวาง stop loss ไว้ที่ ห้าสิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์ อ่า STA ถึงเป้าไปแล้วเนาะ ก็น่าจะเป็น sideway นะครับ ตอนนี้ sideway ถ้าทะลุได้ก็นู่นเลยนะ ทะลุได้ไปไหนต่อ สิบบาทนะ ทะลุตรงนี้ไปได้นะครับ ทะลุยี่สิบสี่บาทไปได้ก็สามสิบบาทเลยนะ CPF แช่ขายแล้วหรือเปล่าเนี่ย แช่ขายแล้วนะ ฉะนั้นมีกำไรขายออกก่อนนะครับ True อ่ะ True ก็ถือต่อไปเรื่อยๆเนาะ รอขายเก้าบาทสิบบาทนะครับ มิ้นเปลี่ยนแนวโน้มแล้วนะ เป็นแนวโน้มขาลงนะครับ หลุดเส้นค่าเฉลี่ยแล้วแบบนี้ รอดูนะครับ ยี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า รับอยู่ไหม รับไม่อยู่ก็ยอมนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาหลุดเนี่ย สามสิบเอ็ดบาทยี่สิบห้า ไปละนะครับ บี ที เอส อย่างที่บอกนะ รอดู สี่บาทห้าสิบ สี่บาทนะครับ พี ที ที อี พี ไซด์เวย์เนาะ ก็รอดูที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก Land and House หกบาทสามสิบห้า นะ หกบาทสามสิบห้า ค่อยพิจารณา ไอ ที ซี อ่า ก็ไปถึงแนวต้านนะครับ ถึงแนวต้านแล้วก็ระวังนะครับ ไอ ที ซี SCC ฮะ หลุดนะครับ หลุดแนวนี้ หลุดยัง ยังไม่หลุดนะ พยายามเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าเปลี่ยนกราฟเป็นเนี่ย พยายามเด้งขึ้นมานะ แต่ว่าถ้าหลุดก็นู่นเลยนะ สองร้อยยี่สิบ เค ที บี พยายามนะครับ พยายาม ชนแนวต้าน สิบเจ็ดบาทสามสิบ ถ้าทะลุผ่านได้ก็ สิบแปด บาทนะครับ โอเค ครบถ้วนนะครับ ส่วนมากเป็นแนวโน้มขาลงเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อย่างที่บอกนะครับว่า อ่า ช่วงนี้ควรเก็บเงินสดไว้นะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาไปลงทุนต่อนะครับ ในกรณีที่เอาไปลงทุนต่อ ผมแนะนำเป็นตัว บี ที ซี Bitcoin นะครับ อ่ะ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับ ตัว Bitcoin เนี่ยเขาย่อลงมาแล้วนะครับ เขาย่อลงมาแล้ว นะ แล้วคราวนี้เนี่ยเขาเด้งกลับขึ้นไปแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว Bitcoin เนี่ย มีโอกาสทำ New High เห็นไหมครับ มีโอกาสทำ New High นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับใครที่ ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปลงทุนอะไรก็ลง Bitcoin ก็ได้นะครับ ตัวเป้าหมายของเราก็คือ แปดหมื่นสามพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งแสนสอง สองพันห้าร้อย นะ สองแนวนี้นะครับที่ Bitcoin มีโอกาสไปนะครับ ก็เหลืออีกหลายเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ ดังนั้นก็ลองพิจารณาดูนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ สวัสดีครับ